ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรี จากมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับ วันนี้ กล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาส่งที่ ตำบลไตรตึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจำนวน สองพัน ต้นนะครับ กับเสี่ยสุพรรณนะครับ ที่ลานมันของเสี่ยสุพรรณได้ จองกล้าพันธุ์ไว้ แล้วก็จะลงปลูกในอีก สองสาม สัปดาห์ข้างหน้า ท่านได้เตรียมหลุมเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว แล้วท่านจะปลูกในสวนยางที่ตัดแต่งแล้ว อันนี้เป็น ลานมันของท่าน เสี่ยสุพรรณนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านปลูกยางไว้ประมาณ แปดร้อย ไร่นะครับ แล้วก็พยายามจะ ตัดยางออกนะครับ แล้วก็เอาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ก็คือโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาลงปลูกในสวนของท่านนะครับ แทนยาง ซึ่งราคายางนั้นเป็น ที่ปลูกแล้ว ราคาไม่ ไม่ไม่ ต้องไม่เป็นที่ต้องการของตลาดพูดง่ายๆ ก็คือราคาตกต่ำนั่นเอง ท่านก็เลยมองหาพืชเศรษฐกิจนะครับ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่จะมาลงแทนในสวนยางนะครับ ในบางส่วนในบางพื้นที่ของท่านนะครับ ก็คือท่านได้มาศึกษาข้อมูลแล้ว ได้มาเห็นได้มาศึกษาข้อมูลโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรี ท่านก็ตัดสินใจที่จะปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เพราะท่านมั่นใจว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะพัฒนาอาชีพและก็มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนแทนยางได้นะครับ เกษตรกรก็เริ่มให้ความสนใจในโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่ท่านเสี่ยสุพรรณท่านตัดสินใจท่านคุยกับผมเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วคือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ท่านมองว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มีผู้วิจัยที่แน่นอนก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้เป็นผู้วิจัยผู้ค้นคว้า สายพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จนได้ โกโก้ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง นะครับต้านทานต่อโรคศัตรูพืชได้ดีนะครับ ต่อเพลี้ยแมลงและศัตรูพืชได้ดีนะครับ ไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊ส มีกรดต่ำ มีกลิ่นหอม เม็ดสะอาด มีกลิ่นหอม เม็ดใหญ่ นะครับ เม็ดสะอาดนะครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และจะหอมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ดังนั้นแล้วท่านเสี่ยสุพรรณจึง มั่นใจในโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นอกจากเรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของ มาร์คลินฟาร์มเป็นของตนเองแล้วนะครับ เป็นผู้วิจัยแล้วก็มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์นะครับ และก็มี โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตก็คือมีตลาด ท่านบอกว่าปลูกอะไรก็ตาม ถ้าไม่มีตลาดรองรับ ก็ ทำให้เกษตรกรมีปัญหาในเรื่องของ อ่ารายได้ที่จะหายไปก็คือปลูกแล้วลงทุนแล้วไม่คุ้มค่าไม่คุ้มทุนไม่คุ้มเวลานั่นเอง ดังนั้นแล้วท่านจึงตัดสินใจจึงมองเห็นว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรี เหมาะกับการปลูกนะครับ ทนแล้งปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตสูง มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์มาร์คลินฟาร์มอยู่ที่เดียวที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของสายพันธุ์นะครับ มีบริษัทเพาะกล้าพันธุ์นะครับ แล้วก็ต้นกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เท่านั้นนะครับ และนอกจากมาร์คลินฟาร์มของอาจารย์ดรสารละอองศรีแล้วท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีท่านยังมีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับ เพื่อรับซื้อผลผลิตโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านทุกต้นที่ จำหน่ายออกไปให้กับเกษตรกรปลูกทั่วทุกภาคของประเทศไทย ท่านรับซื้อผลผลิตคืนเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตแปรรูปเป็นเมล็ดโกโก้แห้งและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ส่งตลาดต่างประเทศทั้งฝรั่งเศสและอิตาลีญี่ปุ่นนะครับ และที่กำลังจะมาทำสัญญาซื้อขายผลผลิตก็คืออินเดียนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เป็นตลาดบนทั้งหมด ดังนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ดร.พัฒน์โกโก้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ ติดต่อได้เลยครับ และสามารถติดตามได้ทาง อ่า YouTube ทาง อ่า Facebook ทาง ไลน์ หรือว่าทางเพจของ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ